คุณกำลังฟัง Weekend Analyst Podcast สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Weekend Analyst Podcast นะครับ หลังจากห่างหายไปนานเนาะสัก 3 เดือนได้ ครับ ก็นั่นแหละครับ กลับมาแล้วครับ พร้อมกับ Background Music Intro อันใหม่ นะครับ ครับ ก็ ก่อนอื่นเลยก็ขอสวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกคนที่ยังติดตามช่อง Weekend Analyst Podcast อยู่นะครับ แล้วก็ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีของทุกคน แล้วก็ คิดอะไรก็ขอให้สมหวังอย่างที่คิดมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ ก็โอเค เนื้อหาที่เราจะคุยกันในวันนี้นะครับ ก็เป็นมาดูความคืบหน้าของ Newcastle ในหลังจากผ่านมาครึ่งฤดูกาลว่า มี ทิศทางเป็นยังไงบ้าง เป้าหมายไปยุโรปยังพอเป็นไปได้ไหมอยู่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวท้ายๆคลิปเราก็จะคุยกันเป็นแมตช์พรีวิวกับเกมสเปอร์นิดหน่อยแล้วกัน นะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า นะครับ ก็คืออันนี้ก็เป็นตัว Point Pace Chart ของ Newcastle นะครับ ก็คือง่ายๆก็คือดูว่าในแต่ละเกม ของ Newcastle ตั้งแต่เปิดฤดูกาลเนี่ย พวกเขาทำผลงานได้เป็นยังไงบ้างโดยดูจากคะแนน แล้วก็จะใช้ตัว คะแนนต่อนัด เป็น เหมือนตัวเทียบนะครับว่าผลงานเป็นยังไงบ้าง โดยที่อย่างที่บอกไปตอนต้นเนาะว่าเป้าหมายในฤดูกาลนี้ของ Newcastle เนี่ยคือไปพื้นที่ยุโรป ก็จะเป็นแถบสีเขียว ในกราฟเนี่ยนะครับ ก็คือแถบสีเขียวเนี่ยเป็นข้อมูลที่ผมเก็บมาจาก พรีเมียร์ลีก ย้อนหลัง 20 ปีนะครับว่า เป็นช่วงคะแนนที่ทีมที่ได้ไปยุโรปเนี่ยจะเก็บได้ตลอด 20 ปีที่ผ่านมา โดยข้างบนสุดเนี่ยจะเป็น อยู่ที่ประมาณ 72 แต้ม ตอนท้ายฤดูกาลนะครับ ก็จะการันตี พื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สำหรับเส้นบนนะครับ ส่วนเส้นล่างเนี่ยก็จะเป็น อยู่ที่ 56 แต้ม ซึ่งจะเป็นคะแนนที่น้อยที่สุดที่ เคยที่ทีมที่ได้โควต้าไปยุโรปถ้วยเล็กสุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวยูฟ่าคัพสมัยก่อนหรือว่าตัว Conference League ในช่วง 3 ปีที่ผ่านมา ก็คือถ้า ตัวแล้วก็ตัวเส้นสีเขียวสีฟ้าตรงนี้นะครับ ก็คือแต้มต่อนัดที่ Newcastle ทำได้ นะครับ ก็คือ เพราะฉะนั้นก็คือตราบใดที่ไอตัวเส้นสีฟ้าเนี่ยยังอยู่ในแถบสีเขียวอยู่เนี่ยก็แปลว่า Newcastle ก็ยังอยู่ในเส้นทางที่โอเคสำหรับการไปพื้นที่ไปได้โควต้าไปเล่นในเกมยุโรปในฤดูกาลหน้า นะครับ ซึ่งถ้าดูภาพรวมตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาครึ่ง 19 นัดเนี่ยครับก็จะเห็นว่าส่วนใหญ่เนี่ย Newcastle ก็ยังอยู่ในเส้นทางที่ไปในเกมยุโรปได้ ได้โควต้าไปยุโรปในปีหน้านะครับอาจจะมีช่วง ประมาณกลางเดือนพฤศจิกาที่ฟอร์มเป๋ๆหน่อยซึ่งช่วงนั้นทุกคนก็น่าจะเห็นว่าบรรยากาศ ในการเชียร์เนี่ยมัน ตะกูตะกักทีมเล่นไม่ค่อยดีไม่ค่อยชนะเลยอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่า หลังจากเกมแบรนท์ฟอร์ดเป็นต้นมาเนี่ย Newcastle ก็คือชนะรวดมา4นัดแหละ นะครับทำให้เขากลับมาอยู่พวกเขากลับมาอยู่ในเส้นทางที่โอเคสำหรับการลุ้นพื้นที่ไป โควต้ายุโรปในฤดูกาลหน้า นะครับก็ แล้ว สำหรับ ยิ่งไปกว่านั้นก็คือผม เรานอกจากดูแต้มแล้วเนี่ยเราก็มาดูผลงานในสนามกันประกอบไปด้วยละกันนะครับ รูปที่โชว์นี้ก็คือเป็นผลต่าง expected goal ของ Newcastle คิดจาก expected goal ที่ Newcastle ทำได้นะครับ แล้วก็หักลบกับ expected goal ที่ คู่แข่งทำได้ในแต่ละนัด ตัว expected goal เนี่ยเข้าใจว่า คนที่ติดตามฟังอาจจะบางท่านอาจจะรู้จักแล้วบางท่านอาจจะยังไม่รู้จักก็คือง่ายๆก็คือเป็นสถิติที่ไว้วัด คุณภาพในการเล่นของทีมโดยรวมนะครับยิ่ง expected goal มากเนี่ยก็หมายความว่าทีมนั้นสร้างโอกาสในการทำประตูได้เยอะ ในทางกลับกันถ้าเกิดเสีย expected goal มากก็หมายความว่าคู่แข่งเนี่ยสร้างโอกาสทำประตูได้เยอะ ผลต่างของ expected goal เนี่ยก็ถ้าเปรียบเทียบกันก็คือเป็นคล้ายๆกับตัวผลต่างประตูได้เสีย นะครับใช้เปรียบเทียบกันในประมาณนั้น แล้วก็ตัวรูปที่โชว์เนี่ยครับสีเขียวเนี่ยก็จะเป็น expected goal ของ Newcastle ซึ่งผมใช้ค่าเฉลี่ย 3 นัด เพราะว่า โดยธรรมชาติของตัวสถิติ ในฟุตบอลเนี่ยมันค่อนข้างแกว่งนะครับ เพราะว่ามันมีปัจจัยหลายอย่าง การใช้ค่าเฉลี่ยเนี่ยก็ช่วยทำให้เห็นแนวโน้มของทีมได้ชัดเจนขึ้น นะครับ ก็จะเห็นว่าในช่วง 3 นัดแรกเนี่ยก็ ถ้า ลองนึกภาพเทียบกับฟอร์มที่เราเห็นเนาะก็คือจะทีมมันก็จะงงๆว่าแบบเอ๊ะเล่นยังไงเล่นตะกุกตะกักดูเหมือนไม่เข้าขากัน ซึ่งตัว expected goal difference เนี่ย ก็แสดงให้เห็นอย่างนั้นคือว่าไอ้ฟอร์มการเล่นเนี่ยดูสู้เขาไม่ค่อยได้อะดูคู่แข่งเขายิงเอายิงเอา Newcastle ก็ยิงได้บ้างไม่ได้บ้าง แต่ก็ชนะมาได้เรื่อยๆ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับ แล้วก็ ในช่วงประมาณเดือนกันยาตุลาเนี่ยก็จะเห็นว่าฟอร์มเขาค่อนข้างโอเคขึ้น มีพัฒนาการดูเล่นมีส่งขึ้น ถ้าลองนึกย้อนกลับไป ซึ่งผลการแข่งขันอาจจะยังไม่มาเนาะแต่ว่าอย่างลองนึกย้อนกลับไปช่วงเกม เกมกับไบรตัน ช่วงประมาณเดือนตุลานะครับหลังเบรกทีมชาติก็ถึงผลการแข่งขันจะไม่มาเนี่ยฟอร์มมันดูทรงมันเริ่มมาแล้วซึ่งตัว expected goal difference เนี่ยก็บอกอย่างนั้นเหมือนกันว่ามันเริ่มสร้างโอกาสการยิงได้มากขึ้นในทางกลับกัน <coughs> ก็เสีย คู่แข่งก็ยิงได้น้อยลงนะครับ <coughs> แล้วก็พอทีนี้ก็พอมาถึงช่วงเดือนพฤศจิกาเนี่ยก็จะเห็นว่าแนวโน้มของการเล่นของทีมเนี่ยก็ <coughs> ดูเกมรุกก็ทำไม่ได้เกมรับก็ดูค่อยๆแย่ลงเรื่อยๆก็ดูสอดคล้องกับฟอร์มที่เราเห็น ในการแข่งขันในช่วงเดือนพฤศจิกาเนาะแล้วก็มาช่วงเดือนธันวาเนี่ยเห็นว่าฟอร์มดีมากเสียประตูก็ คู่แข่งก็ยิงได้น้อยลงแล้วเราก็ยิงคู่แข่งได้มากขึ้น ก็คือ ถ้าภาพรวมของอันนี้ก็จะเห็นว่าฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่มันเหมือนนั่งรถไฟเหาะนะครับมีช่วงสูงสุดช่วงต่ำสุด ก็ว่ากันไป ก็ผมคิดว่าก็ถือว่าเป็นฤดูกาลที่ ท้าทายแล้วก็ มีปัจจัยหลายอย่างที่ทำให้ทีมฟอร์มยังแกว่งๆเนาะทั้งเรื่องนอกสนามที่มีเปลี่ยนทีมบริหารเกือบทั้งหมดแล้วก็เรื่องในสนามอย่างเช่นการปรับแทคติกหรือว่าการเอานักเตะคนนู้นคนนี้มาลงและการเสริมตัวที่เป้าหมายที่เราอยากได้อย่างมาเกฮี ไม่ได้มานะครับ ก็ถือว่าถ้ามองในภาพรวมของ 19 นัดแรกในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ผมคิดว่าก็ยังโอเคนะถือว่าค่อนข้าง ประทับใจเลยทีเดียวอาจจะมีบางนัดที่ดูเล่นแบบงงๆไม่รู้ว่ายังไงบ้างแต่ว่าในนัดอย่างที่เป็นแบบจุดสูงสุดผมว่า ในฤดูกาลนี้อาจจะเป็นเกมกับ ลิเวอร์พูลเนาะที่เสมอกัน 3-3 ผมว่านัดก็ถือว่าเป็น Newcastle 3 ปีหลังจากเทคโอเวอร์แล้วก็ 19 นัดหลังจากเปิดฤดูกาล 2024-2025 มาเนี่ย ก็ถือว่าเป็นผลงานที่ผมโอเคนะยังไม่มีเหตุผลที่ต้องตำหนิ อย่างนี้ดีกว่า นะครับแล้วก็ดู มีทิศทางที่ดีสำหรับ Newcastle นะครับก็ถ้าตัดเกรดครึ่งฤดูกาลแรกเนี่ยผมก็ยังคิดว่าให้7 ถึง 8 เต็ม 10 อาจจะมีตัดคะแนนบางนัดที่แพ้แบบไม่น่าแพ้หรือว่า น่าชนะแต่ก็ทำไม่ได้แต่ก็เข้าใจได้ครับมันเป็นวิธีของฟุตบอลเนาะลูกกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้ นะครับสำหรับในครึ่งฤดูกาลแรก ทีนี้ถัดไปเนี่ยก็อาจจะ <coughs> recap ความ ไฮไลท์ของเกมล่าสุดคือเกมกับแมนยูในช่วงก่อนขึ้นปีใหม่เนาะคืนวันสิ้นปี เช้าวันสิ้นปีสิ พอดีก็มี จังหวะที่น่าสนใจหลายช็อตนะครับอย่างอันเนี้ยที่ผมหยิบมาเนี่ยก็คือ หลายท่านเนี่ยอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยทำไม Newcastle อยากได้มาเกฮีอยากไม่ ดูฟอร์มของงั้นดูไม่ค่อย มีอะไรที่แบบ น่าสนใจเท่าไหร่ นอกจากเป็นคนอังกฤษแล้วก็อายุน้อย ก็เลยหยิบช็อตนี้มาครับ จะเห็นอันนี้เป็นช็อตที่ ฟาเบียนแชร์เปิดบอลจากแนวหลังขึ้นไปให้ทาง เจคอบเมอร์ฟี่ เหมือนเป็นการตั้งเกมเนาะซึ่ง รูปแบบการเล่นของ Newcastle เนี่ยครับหนึ่งในการเข้าทำเนี่ยก็คือการวางบอลจากแนวลึกก็คือจะวางบอลจากกองหลังเนี่ยครับวางบอลยาวขึ้นไปด้านหน้าไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายหรือขวา เพื่อ เริ่มทำเกม นะครับ สิ่งที่สำคัญเนี่ยก็คือการวางบอลยาวของกองหลังเนี่ยครับอย่างฟาเบียนแชร์เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญ ซึ่งจริงๆแล้วคนที่รับบทบาทเนี่ยอาจจะไม่ทั้ง ฟาเบียนแชร์แล้วก็สเวนบอตแมนเนี่ยคือเป็นกองหลังที่วางบอลยาวได้ดีทั้งคู่ แล้วก็เราจะเห็นว่าในช่วงปีที่ผ่านมาที่สเวนบอตแมนเจ็บไปเนี่ย เราจะไม่ค่อยได้เห็นการเล่นแบบนี้สักเท่าไหร่นัก เพราะว่าคนที่รับผิดชอบหน้าที่เนี่ยก็จะกลายเป็นฟาเบียนแชร์คนเดียว ซึ่งมีข้อจำกัด ในการรูปแบบทีมนะกันไม่ใช่ตัวเจ้าตัวเนาะก็คือเนื่องจากเจ้าตัวเนี่ยเขาเป็นกองหลังเท้าขวา นะครับ มุมในการเปิดเนี่ยมันก็จำกัดเฉพาะฝั่งขวา จะเปิดไปทางซ้ายมันก็เปิดได้แหละ แต่ว่ามันอาจต้องมีจังหวะแตะบอลนิดนึง ในทางกลับกันถ้าเกิดเป็นกองหลังเท้าซ้ายเนี่ยก็สามารถเปิดบอลจาก ฝั่งซ้ายออกไปได้เลย ซึ่งถ้ามีทั้งสองคนเนี่ยก็ทำให้เป็น มีความหลากหลายในการเข้าทำมากขึ้น ซึ่ง แล้วด้วยตัวของฟาเบียนเชียร์เนี่ยปีนี้น่าจะอายุ 33 ปีแล้ว ก็เรียกว่าอยู่ในช่วงท้ายของ อาชีพค้าแข่งแล้วก็เลยเป็นเรื่องสำคัญมากที่ ควรจะต้องมีผลเตรียมแผนในการ รับช่วงต่อ จากฟาเบียนชาในปีนี้หรือปีหน้าเนาะซึ่งโชคดีที่ปีนี้ถึงเจ้าตัวจะอายุ 33 แล้วถูกไหมแต่ว่าฟอร์มการเล่นเนี่ยก็ไม่ได้ drop ลงไป อย่างมีนัยยะสำคัญอะไร ก็ถือว่ายังเป็น calculate gamble ที่ทีม Newcastle เลือกทำแล้วก็โอเค ไม่ได้ส่งผลเสีย ลองนึกภาพว่าถ้าเกิดปีนี้พออายุ 33 ปุ๊บแล้วแกเฟเบนแชร์แกแบบ ฟอร์มตกขึ้นมาทันทีเนี่ย ผมว่าสภาพ เละกว่านี้เยอะนะครับ <laughs> เนื่องจาก กองหลังฝั่งขวาตอนนี้น่าจะไม่มีใครพอ ลาเซลก็เจ็บเนาะคราฟก็เจ็บ ก็เหลือแค่แชร์คนเดียว ครับก็อันนี้ก็เลยเป็นสาเหตุว่าทำไม ในช่วงปิดฤดูกาลเนี่ย Newcastle พยายาม อยากจะซื้อตัว มาเกฮีมา เล่นในตำแหน่งนี้ ให้มากขึ้นนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็น สิ่งที่ เป็นหนึ่งในการปรับแทคติก ที่เราเห็นได้บ่อยๆในฤดูกาลนี้ ที่แล้วก็ได้ผลดีด้วยนะครับ ก็คือ การใช้กองหลัง 5 คน นะครับจะเห็นว่า 4 คนตรงนี้ก็คือแนวแผงกองหลังปกติของ Newcastle ถูกไหมก็เป็นลิฟลาเมนโตเฟบินแชร์ แดนเบิร์ดแล้วก็ลิวิสฮอลแต่ว่าจะเห็นว่า เจคอบเมอร์ฟี่เนี่ยลงมาช่วยยืนในตำแหน่ง กึ่งกึ่งฟูลแบ็กเพื่อฟอร์มเป็นแนวกองหลัง 5 คนแบบนี้ด้วยนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวนี้นะครับฟุตบอลเวลาทีมบุกจะเน้นการบุกเวลาบุกเนี่ยอาจจะใช้แนวรุกร่วมกันถึง 5 คน นะครับ อย่างในส่วนของแมนยูเนี่ยรูเบน อเมริมก็จะมีกองหน้า 3 คนใช่ไหมแล้วก็จะมีวิงแบ็กมาช่วยเติมด้วย ซึ่งถ้าดูในภาพเนี่ยก็จะเห็นว่า มีก็จะเป็นนี่เป็น ดาโลเนาะ แล้วก็คานาโชมั้งแล้วก็ฮอยแลนด์ แล้วก็ไกลๆตรงนี้ก็จะมีอาเมด เดียโลแล้วก็เข้าใจผมไม่แน่ใจว่าคนนี้ใครอีกคนหนึ่ง นะครับ แต่ว่าจะเห็นว่า ผู้เล่นแมนยูเนี่ยในภาพนี้ก็จะพยายามฟอร์มเป็นแนวรุก 5 คนเหมือนกัน การที่ทีมรับ มีฟอร์มกองหลังเป็น 5 คนเหมือนกันเนี่ย ก็จะทำให้สามารถแบบเหมือน match ผู้เล่นในแต่ละตำแหน่งได้ เพื่อ วางแนวป้องกันเนาะแล้วก็หลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่แบบมีคู่ต่อสู้เขามีตัวเยอะกว่า ซึ่งพอมีตัวเยอะกว่าเนี่ยมันก็เล่นง่ายกว่าเป็นธรรมดานะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในแทคติก tweak ที่คิดว่าน่าสนใจสำหรับ Newcastle เพราะว่าปกติแล้วเนี่ย ในการรับถ้าในเวลาตั้งรับเนี่ยถ้าลองนึกภาพ ย้อนกลับไปสักฤดูกาลที่แล้วก็ได้นะครับ ปกติ Newcastle ตั้งรับในรูปแบบ 4-5-1 ก็คือจะมีกองหลัง 4 คนใช่ไหมแล้วกองกลาง 5 คนคอยยืน press ถ้านึกภาพที่ยืนเป็นหน้ากระดานนะครับ นั่นคือแบบนั้นเลย แต่ปีนี้ในบางนัดมีการปรับให้ยืน ตั้งเกมรับเป็น 5-4-1 ซึ่ง พอเป็นอย่างนี้มันก็มีความหลากหลายแล้วสามารถรับมือคู่แข่งได้มากขึ้นนะครับ นอกจากเกมกับแมนยูเนี่ย ผมคิดว่า ในเกมกับสเปอร์ตอนเปิดฤดูกาลหรือว่าเกมกับแมนซิตี้เนี่ยก็นิวคาสเซิลก็ใช้รูปแบบการตั้งรับแบบนี้เหมือนกัน ซึ่งใน 2 นัดนั้นนะจะเป็นทางโจลินตัน drop ลงไปช่วยฝั่งซ้ายมากกว่านะครับ เพราะว่า ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยในเกมกับสเปอร์ การที่ drop โจลินตันลงไปน่าจะต้องการจะประกบตัว วิกเตอร์ออบานมั้งใช่ไหมเพราะปีกขวาสเปอร์จะมีคูลูเชฟสกี้กับวิกเตอร์โอบานที่แบบ ค่อนข้างอันตรายเลยทีเดียว นะครับ ก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง การปรับแท็กติกของเอ็ดดี้ฮาวที่น่าสนใจแล้วก็ได้ผลค่อนข้างดีสำหรับฤดูกาลนี้ นะครับ ต่อไปก็คือ อีกส่วนหนึ่งที่ไม่พูดถึงก็ไม่ได้นะก็คือเป็นการหาจุดลงตัวระหว่าง บรูโน่ กิมาเรช กับทางซานโด โตนาลีนะครับ โดยถ้าในภาพที่เอ็ดดี้ฮาวอยากให้ Newcastle เป็นเนี่ยก็คืออยากให้นักเตะแต่ละคนในแต่ละส่วนของทีมนะครับไม่ว่าจะเป็นกองหลังกองกลางกองหน้าเนี่ยสามารถทดแทนกันได้ ซึ่งบรูโน่แล้วก็โทนาลีเนี่ย ก็ถูกวางให้เป็นกองกลางในตำแหน่ง เบอร์ 6 กับเบอร์ 8 สลับกันก็คือสามารถเล่นได้ทั้งสองตำแหน่งแล้วผลัดกันเล่น แต่ว่าก่อนหน้านี้ครับ ภาพที่เอ็ดดี้ฮาวมองไว้เนี่ยก็คือให้บรูโน่เล่นเป็นเบอร์ 6 มากกว่า แล้วก็ให้โทนาลี่เล่นเป็นเบอร์ 8 มากกว่า นะครับแต่ว่าหลังจากที่ลองปรับดูในช่วงต้นฤดูกาลหลาย ๆ เกมเนี่ยก็ดูอาจจะยัง ไม่ลงล็อกจนกระทั่งตั้งแต่ประมาณเกมกับเบรนท์ฟอร์ดมั้งที่ เอ็ดดี้ฮาวเนี่ยตัดสินใจเอาโทนาลี่มาเล่นเป็นเบอร์ 6 เป็นหลัก แล้วก็ให้บรูโน่เล่นเป็นเบอร์ 8 เป็นหลัก ก็กลายเป็นว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนครั้งหนึ่งของฤดูกาลนี้เลยก็ได้นะครับ โดยในนัดนั้นอ่ะในนัดกับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ย โทนาลี่คือจะได้รับบทบาทเล่น ช่วยดักเกมช่วงตอนที่แบบทีมถูกบุกมากขึ้น แต่ว่าแล้วก็บรูโน่เนี่ยก็จะถูกดันตัวเองขึ้นไปสูงเพื่อหาโอกาส ในการเล่นมากขึ้น ในการเข้าทำมากขึ้นนะครับ ในเกมนั้นโชคร้ายที่ เรา ได้ผลการแข่งขันที่ไม่ได้น่าประทับใจอะไรคนก็เลยยังไม่ได้ ไอการเปลี่ยนตรงนี้เลยอาจจะยังไม่ได้เป็นไฮไลท์มากนักแต่จริงๆแล้วใน การปรับ ให้โทนาลี่มาเล่นลึกขึ้น แล้วก็ให้บรูโน่เล่นในตำแหน่งเกมรุกมากขึ้นเนี่ยเริ่มตั้งแต่เกมกับเบรนท์ฟอร์ดนั้นแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราย้อนกลับไปดูสถิตินั้นนะ Newcastle ก็ถือว่าป้องกันได้ ที่ป้องกัน การทำเกมของเบรนท์ฟอร์ดได้ค่อนข้างดีนะครับ ก็คือ ผมจะทำอะไรโทษทีไม่ใช่ นั่นแหละครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในการปรับแทคติกที่ work แล้วก็หวังว่าจะ dynamic ของทีม แล้วก็รูปแบบการเล่นของทีม ที่ในช่วง 4 นัดหลังเนี่ยจะยัง เดินหน้าต่อไปเรื่อยๆ จนจบฤดูกาลเลยแล้วกันนะครับ <laughs> หวังว่าจะเป็นอย่างนั้น ทีนี้ก็มาถึงเกมนัดถัดไป ซึ่งก็คือจะเป็นคืนวันนี้เป็นคู่แรกของคืนวันเสาร์นะครับ เป็นเกมไปเยือนสเปอร์ที่ ในเกมนี้เนี่ยผมคิดว่า ยังไงก็ ผมณเวลานี้นะครับถ้า ผมนึกไม่ออกว่าจะมีทีมไหนที่ยิงสเปอร์ไม่ได้แล้วกัน <laughs> เอาอย่างเงี้ย ชนะหรือแพ้อีกเรื่องนึงนะครับแต่ผมนึกไม่ออกว่าจะมีทีมไหนที่ยิงสเปอร์ไม่ได้โดยเฉพาะถ้าเกิดสเปอร์ยังใช้ เฟรเซอร์ฟอสเตอร์เป็นผู้รักษาประตูอยู่นะครับ เพราะดูจากสภาพในช่วงเดือนธันวาเนี่ยผมว่า ทั้งกองหลังแล้วก็ตัวเจ้าตัวผู้รักษาประตูเองเนี่ยของสเปอร์นะครับดูขาดความมั่นใจทั้งในตัวเองและในเพื่อนร่วมทีมมากๆคือ จะบอกว่าตรงเป็นตรงก็เกินไปหน่อยแต่มันคือประมาณนั้นจริงๆครับก็คือ เหมือน ผมลองดู ไฮไลท์ของสเปอร์ช่วง 4-5 นัดที่ผ่านมาเนาะดูเหมือนแบบ ตัวเฟรเซอร์ฟอสเตอร์เองเนี่ยเขาดู ไม่กล้าตัดสินใจทำอะไรสักอย่าง ดูยึกยึกยักยักแล้วกลายเป็นว่ามันทำให้เสียทั้งกองหลังก็เสียแล้วก็ประตูก็เสียด้วยมัน แย่ไปหมดสำหรับนัด ไปเยือนสเปอร์ในนัดนี้เนี่ยผมคิดว่าก็ คาดหวังว่าทีมจะชนะได้ถึงจะไปเยือนเราถึงนิวคาสเซิลจะมีสถิติในการไปเยือนลอนดอนทีมในลอนดอนไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ผมคิดว่านัดนี้ก็ หวัง3แต้มได้ไม่ยากนะครับก็แล้วก็ไม่ต้องอดหลับนอนได้ดูเลยเพราะว่าคู่นี้เตะเป็นคู่แรกเลยนะจะเตะทุ่มครึ่ง ของวันนี้เนาะ ก็เดี๋ยวตามลุ้นกันว่านิวคาสเซิลจะ รักษาฟอร์มแบบเดิมได้หรือเปล่า นะครับแล้วก็สำหรับในเดือนมกราคมนี้เนี่ยมีโปรแกรมเตะค่อนข้างถี่จริงๆถี่พอๆกับในช่วงธันวาเลยนะครับแล้วก็เพราะว่ามีโปรแกรมคาราบาวคัพกับ FA คัพแทรกเข้ามาในสัปดาห์หน้า นะครับ ก็ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเดือนที่ได้ดูบอลค่อนข้างเยอะแล้วก็ได้ลุ้นสนุกแน่นอนโดยเฉพาะกับเกมคาราบาวครับ นัด รอบ semi-final ที่จะเจอกับอาร์เซนอลในวันคืนวันอังคารนี้ คืนวันอังคารใช่เช้าวันพุธนี้ นะครับนัดแรกเนี่ยมัน semi-final เป็นเกม2 leg เนาะก็นัดแรกเราไปเยี่ยมเอมิเรตส์สเตเดียมก่อนแล้วก็ ต้นเดือนกุมภาจะเป็น เปิดบ้านรับอาร์เซนอลใน leg 2ของคาราบาวครับก็คิดว่าเป็นหนึ่งใน รายการที่ Newcastle ได้ลุ้นนะครับ3ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็คือเข้า semi-final ไม่ใช่สิ ปีที่แล้วตกรอบ quarter final เนาะก็ถือว่าเข้าถึงรอบลึก ติดต่อกัน3ปี นะครับแล้วก็ปีนี้คาด ก็ผมถ้ายังทรงยังฟอร์มแบบนี้อยู่นะผมคิดว่าก็ได้ลุ้นถึงรอบชิงสำหรับรายการคาราบาวคัพเนาะ นะครับ ส่วน FA คัพก็ผมคิดว่าสำหรับโชคดีที่ปีนี้ รอบ3ได้คู่แข่งค่อนข้างง่ายเนาะ ต้องไปเจอกับบอมลี่ FC ทีมจากลีก 2หรือเปล่า น่าจะใช่น่าจะลีก2นะครับ ก็ ถือว่าได้เป็นงานเบาในเกมสำหรับเกม FA ครับรอบ 3 นะครับ ก็คาดหวังว่าจะได้ชัยชนะที่ จากเกมนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ช่วงหลังจาก เกม FA ครับเนี่ยก็จะเป็นพรีเมียร์ลีก3นัด ก็คือเจอกับวูฟเจอบอร์นมัธแล้วก็เจอเซาแธมป์ตัน ซึ่ง เป็นเกมในบ้าน 2 นัด แล้วก็ไปเยือนนัดหนึ่ง นะครับ ก็ สำหรับ ในเดือนนี้อันนี้เป็นผลงานในลีกอย่างเดียวเนาะผมค่อนข้างคาดหวังนะครับสำหรับเดือนมกราคมว่าในเกมกับสเปอร์เนี้ย Newcastle น่าจะเก็บได้ 3 แต้ม แล้วก็เปิดบ้านรับ วูฟกับบอร์นมัธเนี่ยก็คาดหวังว่า Newcastle น่าจะชนะได้ทั้งคู่ นะครับแล้วก็สำหรับเกมไปเยือนเซาแธมป์ตันเผื่อใจไว้หน่อยแล้วกัน คือจริงๆอะผมคิดอยากจะคิดว่าชนะ 4 นัดรวดในเดือนมกราคม แล้วก็รวมต่อเนื่องกันเป็น 8 นัด ตั้งแต่เดือนธันวาคม แต่ผมคิดว่ามันดู <laughs> สวยหรูเกินไปหน่อย ไม่อยากตั้งความหวังแบบนั้นนะครับ เดี๋ยวผิดหวังก็จะเสียใจเปล่าๆเอาเป็นว่าเอาพอประมาณแล้วกัน ก็คือชนะ 3 เสมอ 1 เอาแค่ไม่แพ้ในเดือนมกราคมเนี่ยผมคิดว่าก็โอเคแหละ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นไปตามที่คิดไว้เนี่ย Newcastle ก็อยู่ในตำแหน่งที่ ดีมากๆสำหรับการลุ้นพื้นที่แชมเปี้ยนลีกนะครับ อย่างที่บอกไปเส้นข้างบนเนี่ยคือถ้าทีมได้แต้มเกินเส้นข้างบนไปเนี่ย การันตีว่าได้ไปแชมเปี้ยนลีกแน่นอนในจากข้อมูล 20 ปีย้อนหลังนะครับ แต่ว่าการอยู่แถวๆนี้ก็คือได้ลุ้นแชมเปี้ยนลีกหรือยูฟ่าคัพอยู่แล้ว ก็ถือว่าเป็นอีกปีหนึ่งที่ทำผลงานได้ดีถึงช่วงแรกๆจะกระท่อนกระแท่นเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ยังไงก็ มาลุ้นไปด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับ Newcastle ใน ปี 2025 นี้ แล้วก็สำหรับวันนี้ก็คิดว่าน่าจะ ประมาณนี้แหละครับ มีเนื้อหาครบถ้วนประมาณนี้ แล้วก็สุดท้ายก็ยังไงขอขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามฟังอยู่เหมือนกันนะครับ หลังจากที่ ไม่ได้อัปเดตไปสักพักด้วยภารกิจส่วนตัวที่ค่อนข้างแน่น แต่ว่าคิดว่าปีนี้ครับตั้งใจแล้วว่าจะไม่หายไปยาวๆแบบนั้นอีกนะครับ โอเค ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ